สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer ที วี นะครับ เราอยู่กันกับเกมมือถือ Code Geass Lost Story ในเซิร์ฟ Global นะสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวไปลุยด่าน Challenge นะครับ ก็จะเป็น Challenge สองนะ แล้วก็จะเป็น tier ที่ สิบเอ็ด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปที่ด่านกันก่อน
ここでは様々なクエストに挑戦できる。己の限界を超え、勝利をつかめ。
สำหรับ Challenge สอง Tier สิบเอ็ด นะครับ ด่านนี้พลัง สองหมื่นห้าพัน นะ ศัตรูเนี่ย เจ็ดสิบแปด เครื่องนะครับ แล้วก็มีเครื่องบินด้วยนะครับ สำหรับด่านนี้นะ เครื่องบินมันจะบินมาจาก สาม ทางเหมือนกับพวกพื้นราบเลยนะครับ ก็คือเราต้องมีตัวยิงด้วยนะ แล้วก็มีตัวที่จัดการพื้นราบนะครับ ศัตรูค่อนข้างเยอะนะ แต่ถือว่าด่านนี้ไม่ยากนะครับ เพราะว่า Challenge สอง เนี่ยมันจะเป็น Challenge ที่ค่าคอร์สเรามีไม่อั้นนะครับ เพราะฉะนั้นตัวปั๊มคอร์สไม่ต้องเอาลงมาเลยนะครับ อ่ะสำหรับด่านการเล่นนะครับ ทีมที่ผมใช้ก็จะเป็นทีมประมาณนี้เลยนะ คือมีตัวโล่นะครับ ไว้ชน สาม ตัวนะครับ แล้วก็มีตัว damage ภาคพื้นดินตัวหนึ่งนะครับ เป็นลูเซียโน่เนาะ แล้วก็มีตัวยิงนะครับ ยิงเครื่องบิน สาม ตัวนะ เป็นวิเลตต้า คิว เอล แล้วก็ลูลุตนะครับ แล้วก็ตัว heal สองตัว แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย heal เดี๋ยวเราวางแค่ตัวเดียวแหละ อีกตัวหนึ่งเราวางแค่แป๊บเดียวเราก็ถอนออกนะครับ เอาล่ะ ไปลงกันเลยนะครับ อ่ะก็สำหรับศัตรูนะ มันจะมาจากซ้ายบนก่อนนะครับ ซ้ายล่างแล้วก็ขวาบนนะครับ แต่ว่ามันจะมาแบบต่อเนื่องเลยนะ เป็นเครื่องบินมาก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงเพราะว่าค่าคอร์สเราเนี่ยวางได้ไม่อั้นอยู่แล้วนะครับ
アッシュフォード学園生徒会
อ่ะเดี๋ยวเราวางตัวกันก่อนเลยนะครับ
行くわよ。私に任せなさい。
อ่ะวิเลต้า
ま、うんうん。
このビエッタがお相手つかます。
วางยิงตรงนี้ อ่ะลูลุต
次よ次。
อ่ะลูลุตเดี๋ยวทีหลัง
うん、ブリタニアの力を見せてやる。
โอเคเราวางตัวอื่นก่อนก็ได้นะ ไม่ต้องรีบ
まずい、
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
奴らを止めないと。
中佐、ご命令を。
私の攻撃止められるか。
千差一風来たり。
อ่ะเครื่องบินเริ่มมาแล้วนะครับ
私でも目立つこの力があれば。私に任せろ。
โอเค
ここは任せて。
これが純血派の力だ。
อ่ะเริ่มต้นมาเราเซตฟอร์มนี้ไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเก็บตัว heal ออกตัวหนึ่งแล้วค่อยวางลูเซโนมาทำ damage เนาะ
あと少し。ここは私に任せて。あと少し。頑張ろう。どんどん行く。
残念だがこの時点で貴様の負けだ。
ติดซะหน่อย
大したもんね。
俺はもう
ulti อีกสักหน่อย
私も負けないから。
これが純血派の力だ。
อ่ะโอเคตรงนี้เครื่องบินก็จะหมดแล้วนะครับ
この力があれば。
อ่ะแล้วก็เราก็เก็บ ตัวฮิลได้นะครับเอาลูเซโน่มา
足を引っ張っちゃった。
ซ้อนแคเรนไว้ก่อนนะครับ
ここから先は私の餌場だ。
ブリタニアの名をこの
อ่ะศัตรูจะเริ่มมาแล้วนะ
これが純血派の力だ。
ทีนี้จะเยอะแล้วนะครับ วิเลต้า
このビレッタを見くびるな。
ulti เลย
よくや
แต่ศัตรูภาคพื้นดินเนี่ยเลือดมันจะไม่ค่อยเยอะนะครับ
実力の差を教えてやる。
やるじゃん。
เสียงดังไปนิดนึง โอเค แต่ว่าจำนวนมันอะอย่างเยอะเลยนะ
間に合ったようだ。
これ以上は私の負けの予算なんてない。
อ่ะตรงนี้เดี๋ยวเราหมุนลูเซียโน่นะครับขึ้นข้างบน
やるじゃん。
ここからいたずらがお望みかな。
แล้วลูรุต ulti นะเพราะว่าเยอะมากนะครับ ถ้าพลาดเราจะหลุดนะ
よくや
ต้องระวัง
そのまま使う。これが純血派の力だ。なんとしても吸い尽くしてくれる。
อ่ะ wave ที่สองจบนะครับ
硬いだけが取り柄の敵など。
แล้วเดี๋ยวจะเป็น wave สุดท้ายนะ
硬いだけが取り柄の敵など。
มาแล้ว wave สุดท้าย
力を。
私の攻撃止められちゃう。
この力があれば。これが純血。
โอเค ulti นี้ก่อน
残念だが、この時点で貴様の負けだ。
วิเลต้า แล้วก็ต้องคอย ulti ตรง
よくやこれが純血派の力だ。もらった。
คิว เอลด้วยนะ เพราะไม่งั้นมันจะโดน damage ตายนะ มันจะไม่มี heal อยู่นะ
面白い。間に合ったようだな。何か手を。いたずらがお望みかな。よくやそのまま使う。これが純血派の力だ。ここが防御陣を敷け。ここが崩されたら終わる。
残念だが、この時点で貴様の負けだ。
โอเค ulti ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะหมดเนาะ อ่ะทีนี้
私も負けないから。
เดี๋ยวต้องระวังเครื่องบินตรงนี้นิดนึงนะบางทีมันจะมุดหลุดมานะครับ
置いたら
ต้องเช็คดีๆ
私も負けないから。
ผมจะเก็บคิว เอล ออกนะแล้วก็รอ เผื่อมีตัวหลุดนะครับจะได้ stealth ทัน เอ้ยจะได้ช็อตทันแต่ว่าดูแล้วไม่มีนะโอเค อ่ะแค่นี้เองนะครับ
硬いだけが取り柄の敵など。
ก็จะผ่านด่านนี้แบบ S rank แล้วนะครับ
<laughs> やれるじゃないか。
อ่ะอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการผ่านด่าน
やれるぞ。
challenge ที่สอง tier สิบเอ็ด นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้เราจบไว้เท่านี้ละกันนะครับ อ่ะแล้วเดี๋ยวเจอกันใน patch หน้านะครับ ก็จะมีไอ้นี่มาแล้วนะ อ่า อีเวนต์ล่าบอสนะครับ บอสกิลนะ ใครที่ยังไม่มีกิลนะครับ
まだクエストが残っているようだな。
ก็ควรจะต้องรีบหากิลแล้วล่ะ
やるならば徹底的。
เพราะว่ารู้สึกว่า
結果は全てにおいて優先する。
วันนี้เนี่ยเดี๋ยวมันจะ เอ้ย น่าจะเป็นพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้น่าจะมีอัปเดตนะครับ
我らの覚悟と力を示せ。
พรุ่งนี้หรือวันนี้ เออ อาจจะวันนี้นะ วันนี้อัปเดตนะครับ แล้วก็ตัวกิจกรรมเนี่ยจะมาในวันที่สิบนะครับ เนาะ เอ้ย มันมีอัปเดตสองทีเลยเนี่ย อันนี้เก้า แล้วอันนี้สิบนะครับ เออ ต้องรอดูนะว่าตกลงมันจะมาวันไหนแน่นะ แต่ว่าควรจะรีบหากิลนะครับ ใครที่ยังไม่มีกิลเนาะ ใครที่แบบว่าสมาชิกในกิลไม่ออนก็ต้องรีบเคลียร์นะครับ จะได้หาคนมาช่วยทำแต้มนะครับ